สวัสดีครับวันนี้ TF by J Channel นะครับ เราจะมา Unbox นะครับ แกะกล่องเจ้า Devil Saviour นะครับ รหัส DS-02 นะครับ ชื่อ GiantAxe AKA เจ้า Demolisher นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 แล้วครับสำหรับค่าย DevilSaviour นะครับ ตัวแรกจะเป็นเจ้า Mixmaster นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Long Haul ตัวนี้จะเป็น Demolisher นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ Art Box กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ ร่างหุ่นนะครับ อันนี้คือร่างรถนะครับ อันนี้เนี่ยกล่องนี้จะใหญ่กว่า3ตัว2ตัวแรก เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแกนนะครับ ไปรวมร่างกับตัว Mixmaster นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะหน้าตานะครับ เหมือนในหนังมาก นะครับ ในภาค 2 ตัวนี้สามารถรวมร่าง ให้กลายเป็นเจ้า Devastator ได้ อันนี้คือ Art Box ด้านหลังนะครับ จะแบ่งเป็น 3 โหมดนะครับร่าง Vehicle Mode ก็คือรถตัก นะครับ Robot Mode นะครับ ก็คือเจ้า Demolisher แล้วก็ Combiner Mode ก็คือเอาไปรวมกับเจ้า Mixmaster นะครับ ซึ่งเขาจะ ให้อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ ดังนั้น ตัวนี้จึงค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะมา Unbox เฉยๆนะครับ จะไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ เฮียวอลอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในจะเป็นไงบ้าง นะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะใหญ่มากหนักมากนะครับโอ้โหคันใหญ่มาก คันใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนที่เขาให้มาก่อนดีกว่า นะครับ อันนี้จะเป็น ให้มีน็อตมาด้วยนะครับ จะเป็นปล่องสาย นะครับ แล้วก็เป็น accessory ต่างๆนะครับ ที่ให้มา สำหรับตอนรวมร่างเป็น Demolish เป็นเจ้า Devastator ตัวนี้จะเป็น ตัวกั้นนะครับ ตรงราวรถ นะครับ เป็นตัวกั้น ซึ่งเขาแยกออกมาให้กันหัก เพราะว่าค่อนข้างที่จะบอบบาง ต่อมาจะเป็นคู่มือแมนนวลนะครับ แล้วก็ชิ้น น่าจะเป็นชิ้นกิฟล็อก อะไรสักอย่างหนึ่งหรือตัวปิดรูนะครับ ตัวปิดรู ประมาณนี้ นะครับโอ้โหคันใหญ่มากนะครับ ใหญ่ใหญ่จริงๆ ดูดิครับ ใหญ่แบบ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านะครับ โอ้โห แต่ตอนนี้เนี่ยร่างที่เท่าที่ผมดูตอนแรกเนี่ยร่าง เนี้ย ด้านหน้าด้านหลังโอเคหมดนะครับ ติดอย่างเดียวก็คือ ด้านหลัง นะครับซึ่ง มันจะ ไม่ค่อยเหมือนรถจริงๆเพราะว่ารถจริงๆ ผมว่ามันไม่น่าจะมีล้อหลังอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็คันใหญ่โตมโหระทึกแล้วก็ข้อเสียนี้ก็ แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับการที่ทำให้เป็นยางจริงๆเนี่ยเวลาเก็บไปนานๆเนี่ย มันก็จะแตก นะครับอันนี้ก็เลยฟิลก็เลยต้องกลายเป็นพลาสติกนะครับล้อตีนตะขาบนี่ก็ต้องเป็นพลาสติกไปแล้วใช้ล้อหลอก นะครับเวลาเข็นก็คือล้อหลอก นะครับ โอ้โหแต่ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่มากดูเลยครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาเทียบดีกว่านะครับแล้วก็ การลงสีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใหญ่จริงนะครับใหญ่จริง ชุดตรงชุดตัก นะครับ จะทำสี ให้เป็นเหล็กนะครับ ซึ่งจริงๆคือพลาสติก นะครับแต่ทำสีเป็น damage ส่วนหน้าเจ้าเดโมอยู่นี่ครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่ นะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาต แค่ unbox เฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นสินค้าของ <laughs> คุณลูกค้า นะครับผมพยายามจะ งัดตัวนี้ขึ้นแต่ไม่รู้มันงัดยังไง นะครับผมยังไม่ได้ดูคู่มือดูอะไรเลยนะครับพยายามจะเอามา inbox ให้แบบ เร็วรวดเร็วนะครับเพราะว่าการ transform ของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ วุ่นวายแน่นอน นะครับ โอ้แต่ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่เดี๋ยวผมจะวัดขนาด เอาเป็นเซนติเมตรนะครับจากท้ายรถก็คือตรงยางที่เป็นด้านหลัง นะครับ มาถึงตรงตักนี่อยู่ประมาณ29เซนติเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ28-29เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือด้านบน29เซนติเมตร นะครับ ส่วน part ต่างๆเนี่ย ตอนเป็นร่าง combine นะครับ เราก็ต้องใส่ พวกนี้ลงไป ซึ่งเขาให้น็อตมาด้วย นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ต้อง ดูคู่มือให้ดี นะครับ ปกติเราจะไม่ดูกัน แต่ตัวนี้เนี่ย ค่ายนี้งานเขาค่อนข้างที่จะ ละเอียดมากนะครับ ก็ต้องดูคู่มือ นะครับ แต่โอเคถือว่า ใหญ่จริง อันนี้คือจุดที่เขาเป็น ตอน combine นะครับ ตอน combine ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใน ระดับหนึ่งเลย นะครับ พอดีตัวเทียบผมอยู่ในตู้นะครับ แล้วก็ของมันบังเลยไม่สามารถจะหยิบออกมาได้ นะครับ แต่ใหญ่จริงๆนะครับ ดูดีเทล ผมยังอยากจะรู้เลยเมื่อจบทั้ง 8 ตัวหรือเปล่านะครับ มันจะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนสำหรับเจ้า Devastator สำหรับค่าย Devil Saviour ข้างในนะครับจะเป็นแกนเหล็ก นะครับ ด้านใน นะครับ จะเป็นแกนเหล็ก เห็นไหมครับ จะเป็นเหล็กโดยทั้งหมด นะครับ ตัวใหญ่จริงหน้าเจ้าเดโมนี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า มันใหญ่มาก นะครับ ก็ โอเคครับสำหรับ ตัวที่ 3 แต่รหัส เป็นเบอร์ 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็ รอรีวิว นะครับ จากพี่ทศเอาหรือว่าพี่ก้าเอาแล้วกันนะครับ ว่า เขาต้องรวมร่างมาโชว์แน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ก้าก็จัดไปนะครับ ส่วนพี่ทศ รู้สึกพี่ทศจะรีวิวของลุงนะครับ ใช้ตัวของที่ร้านรีวิว นะครับ ก็โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สินค้าตอนนี้เนี่ย ทางโรงงานส่งมาอย่างล่าช้านะครับ เพราะว่าต้องกระจายสินค้า ดังนั้นของทางร้านนะครับ ก็ต้องรอกันนิดนึงสำหรับท่านที่ pre-order ไว้ แล้วก็ท่านที่ไม่ได้ pre ไว้ก็มีหน้าร้านนะครับ ในจำนวนหนึ่ง นะครับ ท่านใดอยากจะเริ่มตัวนี้ก็สามารถเริ่มได้เลย นะครับ แล้วก็ตัว 2 ตัวแรกไม่ว่าจะเป็นเจ้า Mix Master กับ Long Haul เนี่ย เดี๋ยวทางร้านตามให้ได้นะครับ หาให้ได้ ดังนั้นถ้าใครจะรับ เจ้า GiantAxe ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่รอของให้เข้าครบ พร้อมกันก่อนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,200 บาท ราคา pre-order นะครับ 4,200 บาท นะครับ ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผม ติดใจตรงนี้นิดนึง นะครับ ติดใจแค่ตรงนี้ แต่ก็เขาน่าจะหาตัวอะไรมาปิด แต่ก็คงลำบากเพราะว่า เจ้าล้อของเดโมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่มาก หรือว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมว่ามันจริงๆมันไม่น่าจะเป็นล้ออย่างนี้ถูกไหม นะครับ แต่โดยรวมสวยสวยเลย นี่แค่ร่างรถนะ แล้วถ้าร่างหุ่นเนี่ยโอ้โหมันจะใหญ่ขนาดไหน แค่หน้ามันเนี่ย เท่าที่ผมดูหน้ามันเนี่ยนี่นะครับ อ่ะ นะครับ หน้ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากอ่ะ ผมว่ามันใหญ่ ใหญ่แบบสุดๆนะครับ ใหญ่มาก ดังนั้น ผมว่า ตอนร่างหุ่นเนี่ย รวมร่างเนี่ย หรือร่างหุ่นตัวแยกเนี่ย ต้องใหญ่จริงๆนะครับ ต้องใหญ่จริงๆ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอจบการ unbox เจ้า Devil Survivor นะครับ DS-02 นะครับ GiantAxe ซึ่งเป็นตัวที่ 3 ครับ ตัวที่เหลือเราก็รอกันไป นะครับ ว่าจะครบกัน ปีหน้าจะครบไหมนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับสำหรับท่านที่สั่งเอาไว้ โอเควันนี้ขอจบการ unbox เจ้า Devil Survivor DS02 GiantAxe แต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย